สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่าน วันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทริปเหนือในปี 2024 นี้ ทริปนี้เราเปลี่ยนเส้นทางนะครับจากทางด้านฝั่งน่านนะครับมาสู่ทางด้านเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอน บรรยากาศโดยส่วนใหญ่อาจจะทำให้ดูน่าเบื่อไปบ้าง แต่ก็อยากให้ทุกๆท่าน ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบใหม่ๆ เป็นแบบที่พวกผมอยากจะนำเสนอ เป็นการบันทึกการเดินทางของผมและของเพื่อนในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งหวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบในส่วนของการนำเสนอของเรานะครับ ผมได้ออกเดินทางจากบ้านนะครับ เพื่อไปพบกับเพื่อนของเราที่ดีได้นัดหมายคนแรกก็คือต้องนั่นเองนะครับ ต้องขับขี่รถจักรยานยนต์กับผมมาค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับ อย่างที่ได้เล่าเมื่อทริปที่แล้วนะครับ ผมกับต้องก็ได้เจอกันตามที่นัดหมายไว้นะครับ แล้วก็ลืมเลยครับว่าทริปนี้เนี่ยเราพยายามจะออกให้เช้าตรู่เพื่อจะได้ไม่ต้องเร่ง ในเรื่องของระยะเวลารวมถึงการขับขี่ที่เมื่อถึงระยะเวลาที่กระชั้นชิดจะทำให้เพิ่มความเร็วขึ้น ซึ่งค่อนข้างอันตรายอยู่พอสมควร เราก็เลยพยายามจะวางแผน ให้มีเวลาที่จะมีจุดแวะพักบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้พบต้องแล้วเราก็เดินทางต่อในทันทีนะครับ เพื่อไปพบกับรุ่นพี่ของเรา รุ่นพี่ท่านนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นสายแกร่งขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยค่อนข้างนาน แล้วก็ระยะเวลาการทำไมล์ของเขาค่อนข้างจะสูงนะครับนั่นคือพี่คมนั่นเอง การเดินทางในทริปนี้นะครับค่อนข้างที่จะโชคดีนะครับด้วยบรรยากาศเย็นสบาย เราได้นัดหมายกับทางพี่คมนะครับไว้ที่ปั๊มในส่วนของเส้นทางที่จะเข้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางหลักที่จะขึ้นเหนือนะครับผม หลังจากที่พวกเราได้พบกันแล้วทั้งหมดนะครับ เราก็ได้ออกเดินทางในทันทีนะครับ เพื่อ จะไปให้ถึงจุดหมายในการ ปักหมุดของเราในวันนี้ นั่นก็คือจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้เรามาอยู่ที่นครสวรรค์กันแล้วครับวันนี้มัน3คัน ด้วยกัน นี่แวะพักครับเมื่อเช้าเราออกเช้าพอดีมันมืดก็เลยไม่ได้ คุยอะไรมากมายโอเคครับ พี่คมบอกเจอร้านข้าวก็แวะเลย
หลังจากที่ได้แวะพักสายตานะครับ ปรับสายตากันสักพักหนึ่งณปั๊มแถวแถวจังหวัดนครสวรรค์ พวกเราก็ได้เดินทางออกต่อทันที พวกเราก็ตะลุยตามเส้นทางหลักเช่นเดิมครับ ตามเส้นทางต่างๆผ่านนครสวรรค์กำแพงเพชรและตาก ในจังหวะนั้นเองครับ รถผมเกิดปัญหาขึ้นในทันทีนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ผมเองก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ผมเองก็จะพยายามเช็ครถให้พร้อมก่อนการเดินทางเสมอ รวมถึงคันนี้เนี่ยเราก็เพิ่งเรียกได้ว่าเป็นรถใหม่เลย เราเพิ่งออกรถได้ไม่นานนะครับ
นี่ครับเฟืองท้ายร่วง เฟืองท้ายรั่ว น็อตคลายครับน็อตคลายต้องมานั่งเปลี่ยน นี่ครับ ช่างโดยพี่คมครับเฉพาะกิจ มาไล่เติมน้ำมันเฟืองท้ายครับ
มันมีเอ็นนะพี่ ผมไม่ชอบมันเอ็นมันไม่ใช่เอ็นแท้อะพี่ผมกลัว
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ปั๊มปตท.เถินนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงถึงเชียงใหม่แล้ว โอเค อันนี้พักกินข้าวกันครับ โอเค
หลังจากที่พวกผมได้แก้ปัญหาในส่วนของรถเสร็จสิ้น แล้วก็แวะรับประทานอาหารให้เรียบร้อย เนื่องจากไหนๆก็ได้แวะแล้ว พวกเราก็เดินทางต่อทันทีผ่านเถินลำปาง แล้วก็ลำพูนนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอบอกก่อนว่าด้วยการที่พวกเราขับขี่กันเนี่ยส่วนใหญ่จะแวะทานข้าวกันน้อยมากเพราะก็ต้องยอมรับครับว่าเมามันกับการขับขี่จริงๆซึ่งอาจจะไม่ค่อยเห็นว่าพวกเราแวะรับประทานอาหารเท่าไหร่แต่ว่าก็แวะทุกทีก็รับประทานอาหารค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเพื่อให้ เราเองเนี่ยได้ ปรับในส่วนของภายในร่างกายนะครับไม่ให้เกิดการพีคนะครับ ซึ่งช่วงจังหวะขณะนั้นเองเนี่ยรถเพื่อนของผมเนี่ยก็คือรถเจ้าต้องนะครับเกิดปัญหาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับนั่นคือระบบช่วงหน้าเนี่ยที่มีปัญหานะครับต้องเองก็ระหว่างขับขี่ก็มีการแจ้งว่ามีปัญหาเรื่องระบบด้านช่วงหน้าของรถนะครับเราเลย ทั้ง3คนนะครับตัดสินใจว่าจะแวะหาศูนย์ Honda ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ในช่วงก่อนที่จะเข้าเชียงใหม่นะครับ เมื่อไปถึงทางศูนย์เนี่ยเราก็ได้ส่งรถให้ทางศูนย์ตรวจสอบ
นี่ครับ คอนเทนต์อีกแล้ว ลูกคอหลวมครับ แก้อาการอยู่ครับ เป็นไงครับท่านเจ้าของรถ
ได้คอนเทนต์ไง <laughs> ได้คอนเทนต์
<laughs>
กลัวน้อยหน้ากันครับ
กลัวน้อยหน้ากลัวน้อยหน้า
กลัวน้อยหน้ากันครับ
<laughs> อีกคนน้ำมันเฟืองรั่ว อีกคนโอ้โห เขาเรียกนะคลิปแวะร้านซ่อม
เพียงแต่ว่าด้วยระยะเวลาที่เราเข้าไปเนี่ยค่อนข้างจะเย็นและใกล้ศูนย์จะปิดแล้ว แล้วก็ศูนย์เองเนี่ยเช็คเบื้องต้นแล้วยังไม่พบร่องรอยอะไรที่ชัดเจน จึงจำเป็นต้องขอรื้อในส่วนของชุดหน้าทั้งหมดเพื่อหาสาเหตุให้พบ ด้วยระยะเวลาเอง แล้วก็ถ้าหากทิ้งรถไว้เนี่ยเราเกรงว่าพรุ่งนี้จะเสียเวลาค่อนข้างเยอะ ด้วยความเห็นทั้ง3คนนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเข้าไปลองหาร้านในตัวเมืองเชียงใหม่ ซึ่ง ค่อนข้างเยอะกว่าเพื่อความรวดเร็วในการตรวจสอบด้วย เราเลยได้เดินทางต่อทันทีเพื่อเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ จนได้มาเจอร้านร้านหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในเส้นทางผ่านของพวกเราพอดี แล้วก็ อยู่ใกล้กับทางตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ นั่นชื่อร้านอาร์มช็อปครับผม พวกเราจึงตัดสินใจกันเดินทางไปที่ร้านนี้ เพื่อดำเนินการส่งรถเข้าตรวจสอบในทันที หลังจากต้อง นำรถเข้าตรวจสอบกับทางร้านแล้วนะครับ ทางร้านก็สรุปในเรื่องของการตรวจสอบเบื้องต้น ว่าน่าจะมีปัญหามาจากในเรื่องของน้ำมันโช้คที่เสื่อมสภาพ ไม่ได้เป็นปัญหาด้านอื่น จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำมันโช้คใหม่ แต่ว่าด้วยณเวลานั้นซึ่งค่อนข้างเย็นมากแล้ว แล้วก็ในส่วนของน้ำมันโช้คเองไปอยู่อีกสาขาหนึ่ง ทางร้านจึงขอนัดหมายเป็นวันพรุ่งนี้เพื่อให้ทางต้องเนี่ยนำรถเข้ามา แก้ไขหลังจากที่ได้เคลียร์ประเด็นตรงนี้เรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับ เราก็เลย คุยกันอีกครั้งหนึ่งโดยทั้งผมต้องแล้วก็พี่คม ได้มีการนัดหมายตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้วครับว่าทริปในวันนี้เนี่ย เราจะแยกย้ายกันพัก เนื่องจากทางผมเองนัดหมายกับทางครอบครัวคุณป้า โดยแล้วก็พี่ชายพี่สาวไว้ แล้วก็ทางพี่คมเขานัดเพื่อนสนิทของเขา รวมถึงต้องเองก็จะนัดหมายเพื่อนที่อยู่ในเชียงใหม่เช่นเดียวกัน เราเลยตัดสินใจว่า วันนี้เราแยกกันพักนะครับ ตามที่ทุกคน ได้นัดหมายไว้ หลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางออกมานะครับ มาถึงยังบ้านคุณป้าของผมนะครับ แล้วก็ได้พบพี่ชายและพี่สาวตามที่ได้คุยแล้วก็นัดหมายกันไว้นะครับ
อยู่นี่นะปลอดภัย
เดี๋ยวครับ